ตอนนี้ชาวบ้านกำลังช่วยกันเก็บกวาดอยู่นะ ซุ้มประตูวัดเขาไทรสายันถูกรถ18ล้อ บรรทุกรถเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวอ้อยนะฮะ ชน ซุ้มประตูวัดเขาไทรสายันตรงนี้ระหว่างทำความสะอาดนะ
พี่เขาบอก
มาจากไหนเนี่ยพี่ ไล่อยู่ในปากช่องหรือไปไหน
ไปตัดที่ลพบุรีจะย้ายกลับบ้าน
อ๋อ บ้านอยู่เขาใหญ่ รอดครั้งที่4โดนเลย สงสัย